はい、皆さんこんにちは、私はサンデー สวัสดีซันครับผมกลับสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวของรางวัลที่อยู่ใน Login Bonus กันซะหน่อยนะครับ ก็จะเป็นระบบที่เวลาที่เราทำการเข้าเกมมาในแต่ละวันเนี่ย มันก็จะถือว่ามีการล็อกอินเข้ามา แล้วก็จะมีการได้รับของรางวัลต่างๆในแต่ละวันกันไปนั่นเองนะครับ ซึ่งสาเหตุที่มาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะก็เพราะว่าเดี๋ยวอัปเดตใหญ่ในวันที่ 15 ธันวาคม 2021 นี้ ก็จะมีการอัปเดตทั้งภูมิภาคใหม่ภูมิภาค retheme อัปเดต limit level จาก 20 เป็น 35 แล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับของรางวัลที่อยู่ในตัว Login Bonus กันด้วยนะครับ ก็เลยอยากจะมาพูดถึงกันไว้ก่อนที่จะมีการอัปเดตนะทีนี้เราก็มาดูตัว Login Bonus ของตอนนี้กันก่อนเลยกันละกันนะครับ โดยการเปิดหน้าเมนูขึ้นมา แล้วก็มาดูที่หัวข้อ System แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อ Login Bonus นะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นหน้าต่างที่เวลาที่เราทำการเข้ามาในเกมในแต่ละวันเนี่ย ก็จะมีการแนะหน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้วก็บอกว่ามีการล็อกอินเข้ามาแล้วนะ แล้วก็จะได้รับของรางวัลต่างๆกันไปนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ Login Bonus นะครับ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แผ่นด้วยกันนะ ก็คือแผ่นแรกเนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าเป็น 1 ถึงวันที่ 7 ใช่ไหมก็คือแผ่นละ 7 วัน ก็คือเป็น 1 สัปดาห์ ก็คือ1ถึง7 8ถึง14 แล้วก็ 15ถึง21 นั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาที่เราทำการล็อกอินมาแบบจนครบ 21 วันแล้วเนี่ย มันก็จะวนกลับไปแผ่นแรกใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ของรางวัลเนี่ย มันจะเหมือนเดิมเสมอเลยนะ ก็คือของรางวัลในแต่ละแผ่นแต่ละวันเนี่ย มันเหมือนเดิมทุกครั้งเลย ก็คือถ้าหากว่าเราทำการล็อกอินจนครบแล้วปุ๊บ มันก็จะวนกลับมา แล้วก็จะรับของรางวัลเนี่ยซ้ำกันได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งของรางวัลมีอะไรบ้าง ก็จะเดี๋ยวขึ้นให้ดูทางด้านขวาตรงนี้กันละกันนะครับว่าในแต่ละสัปดาห์แต่ละแผ่นแต่ละวันเนี่ยมีการได้รับไอเทมอะไรกันบ้าง แล้วก็ของรางวัลนะครับ ถ้าหากว่าเป็นแถวสีฟ้าข้างบนเนี่ย ก็คือผู้เล่นทุกคนสามารถรับได้ ส่วนแถวสีทองข้างล่างเป็นสิทธิ์เฉพาะสำหรับคนที่มีการใช้งานพรีเมียมนะครับ ก็คือเวลาที่เรามีการใช้งานพรีเมียมเนี่ย ก็คือจะได้รับของรางวัลทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างไปพร้อมๆกันด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็การล็อกอินนะครับ เราไม่จำเป็นต้องล็อกอินแบบต่อเนื่องนะ ก็คือมันไม่ใช่แบบว่าถ้าหากเราแบบเผลอแบบไม่ได้ล็อกอินเข้ามาเนี่ย มันจะวนกลับไปใหม่ไหมอันนั้นไม่ใช่นะครับ คืออันเนี้ยถ้าหากใครที่แบบเวลาเล่นไม่ได้เยอะมาก แบบต้องเล่นแบบวันเว้นวัน หรือไม่ก็ต้องเล่นแบบเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ ก็คือเวลาที่เราการล็อกอินเข้ามาเนี่ยก็จะนับไปทีละขั้นทีละขั้นไปเรื่อยๆ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เข้ามาเนี่ย มันก็ยังอยู่กับที่ แล้วพอล็อกอินเข้ามาปุ๊บก็จะมีการนับวันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อันนี้คือเรื่องกับระบบของการล็อกอินนะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวพูดถึงของรางวัลโดยรวมกันดีกว่า ก็จะเป็นตามนี้เลย ซึ่งของรางวัลโดยรวมนะครับก็คือจะมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวบัตรซาลอนทั้งเรื่องของตัวแร่แล้วก็จะมีไอเทมที่ใช้ในการทำของทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัว Enhance แล้วก็ตัว Augment ด้วยใช่ไหมแล้วก็เรื่องของตัวของรางวัลใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องของตัวแต้ม SG นะครับซึ่งแต้ม SG เนี่ยแบบปกตินะครับถ้าหากว่ารวมทั้ง 3 แผ่นเลยนะจะรวมกันเป็น 45 SG แบบปกติ แล้วก็สำหรับคนที่มีการใช้งานพรีเมียมก็จะได้รับเรื่องของแต้ม SG นะครับรวมกันทั้งหมดเนี่ยเป็น 50 SG รวมกับข้างบนด้วยก็คือจะกลายเป็น 95 SG กันเลยนะครับนี่คือของรางวัล ที่ได้รับในแผ่นปัจจุบันตอนนี้นะซึ่งเราต้องใช้เวลาในการเก็บเนี่ยทั้งหมด 3 สัปดาห์ด้วยกันนะครับแล้วก็ทีนี้เรามาพูดถึงส่วนที่จะมีการปรับเปลี่ยนกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยจากนี้ไปนะครับหลังจากที่มีการอัปเดต patch ใหญ่ภูมิภาค Retem เข้ามาแล้วนะเขาจะมีการปรับว่าให้ตัว login bonus นะครับจากเดิมที่มันมี 3 แผ่นใช่ไหมมันจะเหลือแค่ 2 แผ่นครับก็คือจากเดิมที่ต้องเก็บทั้งหมด 21 วันเนี่ยเขาจะปรับให้มันเหลือแค่ 14 วันเท่านั้น แล้วก็เรื่องของรางวัลเนี่ยเขาก็จะมีการเพิ่มมีการพูดอะไรเป็นการปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วก็จะมีการเพิ่มเรื่องของแต้ม SG ที่มากกว่าตอนนี้ด้วยนะครับ คือตอนเนี้ยแบบปกติคือ 45 ใช่ไหมแบบพรีเมียมก็คือจะเป็นทั้งหมด50 ใช่ปะเพราะฉะนั้นเวลาที่ทำการปรับเปลี่ยนมาแล้วปุ๊บเขาจะมีการปรับเพิ่มมากกว่านี้ แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีการปรับเพิ่มเป็นเท่าไหร่นะครับ บอกแค่ว่าจะมีการเพิ่มขึ้นเฉยๆนะ แล้วก็ไอเทมตัวหนึ่งก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นก็คือไอเทมตัวนี้นะครับ มันจะเป็นไอเทมของรางวัลในวันที่ 20 ของพรีเมียมนะ นั่นก็คือตัว N Enhance Success Rate บวก 20% นะครับ ซึ่งไอเทมตัวนี้จากเดิมเนี่ย ตอนนี้นะครับ มันจะมีแค่ในฝั่งของพรีเมียมเท่านั้น แต่ว่าไอเทมตัวนี้เขาจะมีการปรับมาให้อยู่ในส่วนของแบบปกติด้วยหมายความว่าผู้เล่นที่ไม่ได้มีการใช้งานพรีเมียมเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเรื่องของตัวไอเทมตัวนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวแร่ตัวแร่นะครับเขาบอกว่าเนื่องจากว่าตอนเนี้ยเขาจะมีการปรับให้มันเหลือแค่ 14 วันใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอเทมที่แบบว่าไม่ค่อยจำเป็นเนี่ยเขาก็จะมีการออกไปอย่างเช่น ตัวแร่ monotite อันนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าแร่ตัวอื่นเนี่ยจะโดนไปด้วยหรือเปล่านะคือเขาบอกมาแค่ว่าตัวแร่สีแดงอันนี้นะครับแร่ monotite จะเป็นแร่ที่จะหายไปจากของรางวัลในตัว login bonus นะครับแล้วก็เขาจะมีการเพิ่มให้กับไอเทมที่หายไปเนี่ยมาอยู่ในส่วนของตัวแคมเปญกิจกรรมส่วนอื่นแทนนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือในวันที่ 15 ที่มีการอัปเดตการปรับปรุงครั้งนี้นะครับมันจะนับ reset login bonus ใหม่หมดเลยนะ ก็คือสมมติว่าตอนนี้นะครับอย่างเช่นแบบว่าเอ้ยวันพรุ่งเนี้ยเราจะได้รับเรื่องของแต้ม SG นะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้ที่ว่าเนี่ยมันคือวันที่มีการอัปเดตใช่ปะมันก็จะต้องกลับไป reset ใหม่ <laughs> เนื่องจากว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนจากเดิม 21 วันกลายเป็น 14 วัน แล้วก็ปรับของรางวัลใหม่ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นในวันที่ 15 นะครับเขาจะมีการ reset ของรางวัลทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นก็ลองคำนวณวันกันดีๆนะครับว่าเราจะได้รับของรางวัลชิ้นสุดท้ายเนี่ยเป็นชิ้นไหน แล้วก็ชิ้นที่ต่อไปเนี่ยแบบเป็นของที่แบบไม่ได้ดีมากเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากว่ามันดีมากเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเสียดายกันสักนิดนึงนะครับนี่คือข้อมูลเกี่ยวกับตัว login bonus ที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะ ซึ่งหลังจากที่มีการอัปเดตเข้ามาแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปแบบนี้กันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ว่ามีไอเทมอะไรกันบ้าง แล้วก็แตกต่างจากตอนนี้มากน้อยแค่ไหนก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน